สวัสดีพี่น้อง วันนี้มาเก็บเกี่ยวส้มโอทุกคนค่ะ เก็บเกี่ยวส้มโอค่ะ นี่ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ขายปีใหม่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตัดจำๆตัดกรุงสูงไกลๆกันนะตัดดู เออ นั่น คนคะ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วอู้ลูกนั้น ยังใหญ่เลยทุกคน นี่ คนคะดู นี่ค่ะ อย่างใหญ่เลย อุ้ย วางไม่ทัน นี่ค่ะ ต้นนี้ได้กี่ลูก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13ลูกทุกคนค่ะ ร่วงทิ้งก็ลูกหนึ่ง สมบูรณ์มากเลยค่ะต้นนี้สมบูรณ์กว่าทุกต้น 13 14ลูก ต้นลูกนั้นเขียวอยู่เพราะ ลูกนั้นเขียวอยู่ เป็นที่หลังเพื่อนลูกนั้น ไม่ได้ไม่ได้เป็นที่หลังเพื่อนลูก ไอ้เป็นรุ่นนี้นี่ รุ่นเล็ก ต้นนั้นเก็บไปแล้วทุกคนค่ะเมื่อวานเก็บไป10 กว่าตู้10 กว่าลูก
แนวด้านนี้
ค่ะ เมื่อวานเอาไป10 กว่าลูกค่ะทุกคนต้นนี้ เหลือ ต้นนี้จะลูกเล็กทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ